สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาหลายวัดแล้วครับ มาหลายวัดแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวัดที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้นานๆหยุดทีครับ นานๆหยุดทีก็เอาให้คุ้มเลยครับ <laughs> วันนี้ก็สิมากราบท้าวเวสสุวรรณครับ ท้าวเวสสุวรรณอยู่แถวตลาดน้ำบางคล้านะครับ ตลาดน้ำบางคล้านะครับ วันนี้ก็สิมาขอพรนะครับ ขอพรขอโชคแล้วครับ ขอโชคครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ มาครับ มาขอโชคนำกันนะครับ นี่ก็คือท้าวเวสสุวรรณอยู่ตลาดน้ำบางคล้านะครับ ท้าวเวสสุวรรณองค์ ใหญ่ครับ ตั้งตระหง่านอยู่ครับ สาธุเด้อครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกของเตอดินลำธารที่ได้มากราบขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ตลาดน้ำบางคล้านะครับ ตั้งตระหง่านกลางแจ้งนะครับ ครับ วันนี้ก็สิไป ชมตลาดน้ำครับ ไปหาซื้อของกินนะครับ ไปครับ หาเล่นตลาดนำกันครับ
เราขอเชิญทุกท่านนะคะ มาขอโชคขอลาภนะคะ ที่ท้าวเวสสามขาวัดแจ้งได้นะคะ
ตลาดน้ำบางคล้านะครับ นี่ครับ หลังจากที่แบบ ขอพรขอโชคขอลาภหลายวัดแล้วนะครับ เมื่อยครับ ก็สิมาหาแวะหาซื้อของกินนะครับ ขนมหวานก็หลายครับ ตลาดน้ำบางคล้าครับ หาของกินจักคราวก่อนครับ
สองถ้วยสุดท้าย ซื้อแล้วอร่อยจ้ะ
หลังจากที่ย่างเมื่อยแล้วครับ หาแนวกินนะครับ หาแนวกินครับ
สองถ้วยสุดท้ายจ้ะ
ร้านอาหารอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
จ้า กระปุกละ 20 เหลือสองถ้วยสุดท้ายจะกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ
ฝั่งนี้คนเต็มแล้วครับ ต้องไปฝั่งนี้ครับ
ไม่มีถุงอ่ะ ขี้เกียจหา ก็ไปถ่าย อะไร
มื้อนี้คนก็หลายครับมื้อนี้ครับ โอ้ ครับ ในตลาดคนทั้งหลายเต็มอยู่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศครับ ที่ตลาดน้ำบางคล้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหากินข้าวข้างในก่อนครับ คนหลายครับ พบเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ